ว่านั่นกระสอบปั้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกระต้มจับสอบเป้าข่อยนะข่อยจะเปลี่ยนสอบแต่
ผู้น้องก็ไม่ผู้น้องให้ผู้เดียวแล้วกัน น้องใส่มากไหมน้อง
บ่ต้องเข้ามาเลย ไอ้เห็นแล้วไอ้ไข่น้ำวะ เห็นไอ้ไอ้ไฟของมาไก่เลยดิ
แล้วสิบาบอกเห็นเรากูเคียง
มันไล่พืชนี้ยกเป็นหมดอานี่มันไล่ของงานนี่มันมัน
ลายเอาหมูก็มาใจนี้นะ
นี่ยามผมไข่ตรงนี้เด้อไข่มันยัง
มันมันบ่อยากเข้าไข่
ลายเอาหมูก็มาใจนี้น้ำแน่
เดี๋ยวบ่แขนยาวสิแก้ให้
เป็นเจ๋ อ่ะคุณมา
งานที่จบงานเป็นอะไรนี่เลยเสียสละกันแม่
พอมือสิว่ามีรายการไม่ต้องจงไว้
เออต้องจงไว้เนาะ
เออ
เจ้าคนนี้มันบอกกันเลย
เรือหน้าผู้ใด
นี่ของไอ้ขวนน่ะ
หมายความว่าของเอาขวัญ
มือจังสิกู
มืออื่นเราทั้งข้าวเจ้าคนนี้ขึ้นพร้อมกัน
เออตัวแมนแมนแมนค่ะ
เอาไว้ข้าวเจ้ามันก็แห้ง
ไอ้นี้ว่าปอบเนี่ยกับว่ามาให้เขาเขายุ่นใส
แล้วแต่ว่าเขาว่าท่านได้เขียนว่าเขาเจ้าใส่ดิทุกเทื่อเขียนเจ้าใส่
บ่แม่เราใส่เป็นโซนอยู่
บ่
แม่น
แต่อันท่านได้นับอยู่ตอนเราลงนับเลยนะว่าได้จักสอบ บ่บ่นับนักเรียนสองคนน่ะมันบ่นับให้
เอาผมบ่นับสอบเข้าเตี๋ย
บ่
ไม่เกี่ยวนี่บอก
แม่นครับ
ให้ ลงให้เขาขอเขาลงให้นั่นเลย
ได้ครับได้ได้ได้เงาหมดแล้วครับ
บอกว่าเอาลงให้นั่น
ครับได้ครับ
โอ้พ่อเกี่ยวเหรอมันเนาะพ่อเกี่ยวคือกัน
เอาไปลงไหน
เอาไปลงเราแม่เท้า
นี่เดี๋ยวว่าเราบอกว่า
บ่ได้เอาไปคอกงัว
ไปไปสู้เเพราะว่ารถเกี่ยวเกี่ยว สองสามหมื่นนี่จนเขามัดเขาจะสีง่ายนะ
เออโอเคโอเคมาอีนี้
เงินเข้ามาบ้าน
มาครับ confirm แล้ว เกี่ยวแล้วมัดจะสีง่ายมันต่อ
เก็บผักขี้เหล็กว่านั่นบันไดเก็บร้อยโลด ในบันไดยาวอยู่ข้าง บันไดยาวอยู่นี่
ไปนั่งคนละกลับทันละ
สอง